คำวัดโดยพระธรรมกิตติวงศ์ราชบัณฑิต เรื่องแผ่เมตตา แผ่เมตตาหมายถึงการตั้งจิตปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข แผ่เมตตาเป็นการเจริญกรรมฐานอย่างหนึ่ง ด้วยวิธีให้อภัยแก่คนอื่น ปล่อยวางความโกรธ ความอาฆาตเคียดแค้นในบุคคลและในสัตว์ โดยไม่จำกัดแล้วตั้งจิตปรารถนาให้เขาอยู่เย็นเป็นสุข ไม่เดือดร้อน นอนทุกข์ทั้งกายและใจ มีคำสำหรับแผ่เมตตาโดยเฉพาะ แผ่เมตตาทำให้ได้อานิสงส์ถึง สิบเอ็ด อย่างคือ หนึ่ง หลับสบาย สอง ตื่นขึ้นสดชื่น สาม ไม่ฝันร้าย สี่ เป็นที่รักของผู้คนทั่วไป ห้า เป็นที่รักของอมนุษย์เทวดาสัตว์ หก เทวดารักษา เจ็ด ไฟ สัตรายาพิษไม่ก้ำกลาย แปด จิตเป็นสมาธิเร็ว เก้า สีหน้าผ่องใส สิบ ไม่หลงตาย สิบเอ็ด เมื่อยังไม่ได้บรรลุธรรมขั้นสูง ย่อมได้เข้าถึงพรหมโลก